สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโดนทิ้ง react 5 4 3 2ไม่ได้คลิปนานนะ รู้สึกว่าเกรงๆไงก็ไม่รู้นะ มาแบบละลายความเกรงกับคลิปนี้หน่อยนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ มากับเพลงแบบสดใสสดใสน่ารักตัวการ์ตูนบ้องแบวนะครับผม ก็ไปกันเลยผมวันนี้เราอยู่กับวง LOONA เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ collab กับ ได้เป็นการ์ตูนของทางฝั่งเกาหลีเขานะชื่อว่า Cocomong นะ ก็ที่จริงก่อนหน้านี้มีเพลงชื่อยำยำแล้วนะแบบโหโคตรดี
Yes.
ถ้าจะเรียกได้ว่าเป็น Song of the Year เลยนะเพลงนี้นะ <laughs> โคตรอวยเลย ก็ไปดูน้อง Kim Lip กันเลยผม เอ้ยไม่ใช่ ไปดู MV กันครับ ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไปผม yummy yummy นะ ก็จบแล้วผมสำหรับ reaction เพลง yummy yummy ของ LOONA X กับ Cocomong นะครับผมเป็นไง โอ้โห น่ารักสดใสนะเพลงนี้ ใครบอกเอา Kim Lip มาแกงไม่มีนะ เพลงยำยำก็แบบโอ้โหทำได้ดีนะ มาต่อด้วย yummy yummy นะครับ The best น่ารัก แต่ผมแบบเพลงนี้โดน choerry เต็มๆนะ รู้สึกแบบสวยมากนะ ออร่าจับมากๆแบบ เพลงก็น่ารักสดใสนะ แล้วก็ รวมกับความสวยของ choerry แล้วแบบกลมกล่อมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อันยอง